สวัสดีค่ะ Lookwah ค่ะ วันนี้อยากจะเมาท์มอยเรื่องเรื่องนึงก็คือ เรื่องที่ Lookwah เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา ก่อนหน้านี้เรารักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเนาะ IPD ด้วยโรคภูมิแพ้ ทีนี้สิ่งที่จะมาอธิบายมาคุยกันในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราชอบละกัน เราจะมาอธิบายถึงสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เราประทับใจในการเข้ารักษาพยาบาลในครั้งนี้ งงปะ ป่วยแล้วประทับใจอะไรก่อน ป่วยประทับใจอะไรก่อนคะ Lookwah โอเค ป่วยแล้วก็ประทับใจได้ อันดับที่1เลยอะก็คือ 1 คือ Lookwah เป็นตัวแทนประกันชีวิตของ AIA ใช่ไหม ใช่ แล้วเราก็ป่วยด้วย และสิ่งที่เราชอบของ AIA ก็คือ เราชอบตรงบริการ Pre-admission Pre-admission อารมณ์แบบว่าเหมือน pre คือก่อนใช่ปะ ก่อนที่จะได้รับการรักษาแบบผู้ป่วยใน ซึ่งณตรงนี้เราชอบตรงที่ทางโรงพยาบาลอ่ะเขาตรวจทุกอย่างเกี่ยวกับเราแล้ว แล้วเขาก็ประเมินค่าใช้จ่ายครอบคลุมวงเงินหมดแล้วว่า เอ้ย การรักษาภูมิแพ้ของ Lookwah นะ จะค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ และทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ส่งตรงข้อมูลไปหา AIA เองเลย เหมือนเป็นการเรียกร้องสินไหมล่วงหน้า ใช้คำว่าล่วงหน้าคือเราอะยังไม่ได้จ่ายจริงถูกไหมคะ พอล่วงหน้าไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ดีกับตัวเราเองอะคืออะไร ในฝั่งเราเนี่ยไม่ใช่ฝั่งตัวแทนนะ เรามองว่าเราก็คือลูกค้าของ AIA เหมือนกันถูกไหมคะ สิ่งที่เราชอบก็คือเรารู้ก่อนเลยว่ากรมธรรม์ที่เราทำไว้ก็คือประกันสุขภาพ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แล้ว AIA ก็จะตอบกลับมาว่าโอเคลูกค้านี้มีกรมธรรม์แบบนี้แบบนี้ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมีส่วนต่างเกิดขึ้นไหมสำหรับบางคนที่เขาไม่ได้ทำกรมธรรม์แบบเป็นประกันสุขภาพแบบวงเงินเหมาจ่าย เช่นมีเพดานในการรักษาในแต่ละข้อ เช่นบริการการพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวแบบเป็นผู้ป่วยในใดๆก็ตามอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะมีแผนประกันสุขภาพอื่นที่มันไม่ใช่แบบเป็นวงเงินเหมาจ่ายสำหรับใครหลายๆคน ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมาช่วยไงบอกไงว่า คุณจะต้องเตรียมเงินอีกเท่านี้นะ หรือคุณจะต้องไปหาเงินอีกเท่านี้นะ คือทราบค่าใช้จ่ายล่วงหน้า เพื่อได้จะเตรียมเงินนั่นแหละมารักษาตัวคุณ ถูกไหมคะ แน่นอนว่าคุณอาจจะรู้แล้วว่าโอเค บริษัท AIA เขาจ่ายให้เท่าไหร่ และคุณเนี่ยมีส่วนต่างไหม เนี่ยแหละ ส่วนต่างตรงนี้แหละที่จะทำให้ลูกค้าทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะเตรียมเงิน เตรียมอะไรไว้ รอที่จะจ่ายในวันที่จะออกจากโรงพยาบาล ถูกไหม ดีไม่ดี ดีสิ ถูกไหมคะ เรารู้ก่อนอะเราก็สามารถเตรียมได้ก่อน ไปหาเงินได้ก่อน แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ประกันสุขภาพแบบวงเงินเหมาจ่ายอย่าง Lookwah อย่างเงี้ย มันก็คลายกังวลในระดับแบบเยอะแล้ว ส่วนมากก็คือเราอาจจะต้องมาดูค่าใช้จ่ายในตอนสุดท้ายเกี่ยวกับโอเค ค่าตัวค่าหมอในการที่มาหาเราในตอนเช้าๆ หรือส่วนใหญ่ของ Lookwah เราทำวงเงินเหมาจ่ายของประกันสุขภาพมันคลายกังวลได้เยอะเลย เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ Pre-admission ของ AIA คือบริการที่ ในฐานะที่เป็นลูกค้า เรารู้สึกว่าเราโอเคกับตรงนี้ ในฝั่ง Lookwah เนี่ย ก็เห็นข้อมูลตรงนั้นด้วยว่าเฮ้ยโรงพยาบาลเขาส่ง pre admission ไปที่ AIA แล้วนะ และที่สำคัญคือ เดี๋ยว Lookwah ขึ้นภาพให้ดู ประมาณ 8:30 อ่ะ ไวมาก หลังจากนั้นช่วงประมาณเกือบๆเที่ยง ทางโรงพยาบาลเขาก็ได้ส่งรวบรวมแล้วว่า เออ โอเค ผู้ป่วยคนนี้จะคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งไปหา AIA ที่เขาเรียกว่า Fax Claim บ่าย 2 AIA ก็ตอบกลับมาว่าอนุมัติ ดีไม่ดี ดีอ่ะ แล้วมันทำให้เร็วเห็นปะ มันลดระยะเวลารอเคลม เพราะโดยปกติถ้าย้อนไปในอดีตอะ ถ้าเราแบบไม่ได้แบบรู้ล่วงหน้าเลยว่าแบบบริษัทเนี่ยจะรับหรือไม่รับ เรามาลุ้นตอนที่หมอสรุปค่าใช้จ่าย แล้วเราก็ต้องมานั่งเสียเวลาในการที่แบบโอเค รออีกเกือบครึ่งวันในการที่รอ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 แล้วบริษัทจะตอบมาเมื่อไหร่ บริษัทนั้นจะตอบมาเมื่อไหร่ บริษัทนี้จะตอบมาเมื่อไหร่ กว่าจะกลับไปที่โรงพยาบาล กว่าโรงพยาบาลจะโทรศัพท์มาหาคนไข้ถูกไหมคะ Pre-admission คือคำตอบเลย คือลดระยะเวลารอเคลม เพราะเราเหมือนเรายื่นเรื่องไปก่อนแล้วไง บริษัทรู้แล้วว่าคนนี้จะมีค่าใช้จ่ายประมาณนี้ พอใน step ที่มันออกจากโรงพยาบาลจริงๆอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันคงประมาณเท่านั้นที่โรงพยาบาลเขาประเมินไว้ ทีนี้บริษัทเนี่ย AIA เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะอนุมัติ accept อะไรได้อย่างรวดเร็ว ว่องไว ลดระยะเวลาในการที่เราจะต้องแบบมานั่งรออยู่ในโรงพยาบาล เราก็สามารถกลับบ้านไปได้เลย เจ๋งอ่ะ